กิจกรรมคัดแยกขยะ โดยการแปะรูปขยะลงถังขยะ มาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาอีกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้เป็นกิจกรรมคัดแยกขยะนั่นเองนะคะสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้มีอะไรบ้างที่ครูเตรียมไปให้ก็มีกระดาษหนึ่งแผ่นนะคะที่ปริ้นรูปขยะไว้ให้อันที่สองนั่นก็คือสติกเกอร์นักเรียนไม่ต้องใช้กาวนะคะคุณครูเป็นสติกเกอร์มาให้แค่นักเรียนกับผู้ปกครองช่วยกันลอกนะคะแล้วก็แปะลงไปให้ตรงกับถังขยะนะคะขยะสีเขียวขยะอะไรนะคะ ย่อยสลายได้ถังสีน้ำเงินขยะทั่วไป ถังสีแดงขยะอันตรายและถังสีเหลืองขยะรีไซเคิลนะคะนักเรียนก็มาดูว่าขยะอะไรที่มันอยู่ ถังขยะไหนอย่างเช่นตัวนี้ เห็นไหมคะ มีก้างปลาเป็นขยะอะไรนะ ย่อยสลายได้และนี้อะไรนะมีสเปรย์ด้วยมีหลอดไฟด้วย นี่น่าจะเป็นขยะอะไรเอ่ยขยะอันตรายนักเรียนก็วางไปที่ขยะอันตราย ส่วนอันนี้ มีโฟม มีอะไรเนี่ย ขนมซองมาม่านะคะแล้วก็ลูกอมอันนี้เราเป็นขยะทั่วไปนักเรียนก็มาวางไว้ตรงถังขยะสีน้ำเงินส่วนอีกอันหนึ่งเป็นขวดน้ำหนังสือกล่อง กล่องนะคะกระป๋องแล้วก็ขวดกล่องน้ำอัดลมนักเรียนก็แปะลงไปแบบนี้เป็นขยะรีไซเคิลพอนักเรียนวางได้แบบนี้แล้วนักเรียนก็แกะสติกเกอร์วางลงไปบนถังขยะได้เลยนะคะอย่าวางแปะลงไปแบบนี้นะลูกเดี๋ยวมันจะทับตัวหนังสือนะคะให้นักเรียนแปะลงไป บนถังขยะนั่นเองอ่าอันที่หนึ่งขยะย่อยสลายแบบนี้ อันที่สองขยะ ทั่วไป ก็แปะลงไป แบบนี้ ขยะที่สามคือขยะอันตรายก็แปะลงไป แบบนี้ ขยะอันที่สี่ขยะรีไซเคิล คือขยะที่สามารถมาดัดแปลงได้กับนำมาใช้ใหม่ก็ถังสีเหลืองนั่นเอง เห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมให้นักเรียนกับผู้ปกครองนะคะช่วยกันทำได้เพราะเด็กยังแกะสติกเกอร์ไม่ได้ก็ช่วยๆกันนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้บ๊ายบาย